สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเปลี่ยน Ascendancy นะครับก็คือมันเป็นคลาสต่อไปหรือว่าคลาส2ของตัวละครเรานั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนคลาสของเพื่อนๆได้ตั้งแต่เลเวล 22 เลยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเล่นๆไปเล่นๆมามันจะอยู่ที่ประมาณ 25 หรือบางคนอาจจะ 30 เลยก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวิธีการเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับเพราะหลายๆคนนะครับอาจจะเหมือนกับเอ้ยหาไม่เจอ เพราะว่ามันไม่มีบอกใน quest นะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวคุณเลเวลเท่านี้คุณต้องไปเหมือนกับเปลี่ยนที่นี่นั่นเองนะครับหลักๆนะครับพอเพื่อนๆมาถึงไอ้ตรงเนี่ยคาราวานแล้วนะครับที่เหมือนกับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่บนเขาเรียกว่ารถเข็นนะครับรถเข็นนะครับพอเพื่อนๆ22 แล้วนะครับเพื่อนๆจะมี quest ตรงนี้เยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็ทำนู่นทำนี่อุ้ยแล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนเลเวลได้ทำไมมันถึงเปลี่ยนไม่ได้นะครับอ่ะนัดให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆมาสามารถที่จะมา waypoint นะครับ ซึ่งนัดมั่นใจว่าเพื่อนๆน่ะน่าจะปลดตรงนี้นะครับ Trader Passage นะครับ Trader Passage ก็คือตรงนี้มันจะปลดตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะครับ Trader Passage ตรงนี้นะเดี๋ยวนัดขอดูก่อนว่ามันเป็นอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ตรงนี้หรือเปล่าว่าแป๊บหนึ่งนะครับ Trader Passage แป๊บหนึ่งนะปึ๊บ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 เนี่ยมันจะเป็นตรงนี้เดี๋ยวก่อน Trader Passage อ่ะโอเค ถ้าสมมติตรงนี้เพื่อนๆหาไม่เจอถูกต้องไหมครับ Trader Passage เพื่อนๆหาไม่เจอนะครับให้เพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับนี่คลิก toggle between above and the ground ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะโชว์ map ด้านล่างนะครับ มันจะโชว์ map ด้านล่างนั่นเองนะครับ ก็คือเฮ้ยโอเค มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้นะครับ Trader Passage นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาดูได้ ถ้าตรงนี้เพื่อนๆเป็นสีเทาแปลว่าเพื่อนๆฆ่าไปแล้ว ไอเทมมันจะอยู่ใน ตัวของเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ฆ่านะครับ ก็คือบาลาล่านะครับ บาบาร่าไอตัวที่มันเป็น assassin ถือมีดอะแล้วก็หายตัวได้บินไปบินมาที่มันน่ารำคาญนิดนึงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับคลิกเข้าไปที่ Trader Passage นะครับถ้านัดจะไม่ผิดน่าจะใช่นะปุ๊บ Trader Passage นะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะวาร์ปแล้วก็ไปฆ่าได้นะครับตรงนี้นั่นเองนะพอเพื่อนๆได้ไอเทมมานะครับมันจะเหมือนให้เราอะมาคุยกับถ้าไม่มั่นใจถ้าไม่ซาค่าก็น่าจะเป็นไอชานะครับพอคุยเสร็จแล้วนะครับมันจะมี quest นะครับให้เราไปที่ Trial of the Second Mask นั่นเองนะครับก็คือให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปแล้วมันก็จะเหมือนกับเป็นเขาวงกต roguelite นะครับด่านมันก็จะมีด่านต่างๆนะครับหลบอุปสรรคบ้าง อยู่ให้ได้1นาทีฆ่ามอนโดนนู่นโดนนี่นะครับหลักๆก็คือเพื่อนๆพยายามไม่โดน damage นั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะไม่เลือดมันจะไม่เหมือนกับไม่ได้ลดเลือดมันจะไปลด hourglass แทนนั่นเองนะครับพอเพื่อนๆผ่านตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะ ผ่านน่าจะประมาณ 4-5 อันนี้แหละ แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเปลี่ยนคลาสได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็มาดูที่ skill point ตรงนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกคลาสแล้วมันจะมีเหมือนกับให้คุยนั่นเองครับ การเปลี่ยน ascendancy ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับใน Path of Exile 2 นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบสั้นๆนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนไม่มีคำถามก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามด้านล่างเลยนะครับ ถ้านัดเหมือนกับเห็นเดี๋ยวนัดก็จะตอบนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบเอ้ยรู้หรือว่าผ่านแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์ตอบเพื่อนๆคนอื่นได้นะครับ ยังไงเดี๋ยววันนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันในไลฟ์สวัสดีครับ